สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่จันทบุรีนะกำลังจะพาเพื่อนมาศาลหลักเมืองกับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
อ๋อ นี่ป่ะนี่ที่จอดป่ะเข้าไปได้ป่ะที่นี่คือที่ไหน
ผมมาไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ จันทบุรีครับ อันนี้ผมอ่าก็ปักเทียนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปปักธูปข้างบนนะครับ ส่วนดอกไม้ไปถวายข้างบนนะครับ บนศาลหลักเมืองครับ คนเยอะนะครับ วันนี้วันนี้วันพฤหัสเนาะ อันนี้เขาก็จะมีนะมีคนมาแก้บนนะครับ ที่ผมเห็นแปลกตาก็คือเป็นมีขนมจีนด้วยนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้น่าจะคล้ายขนมจีนซาวน้ำนะครับ มีไข่ต้มมีหัวหมู กล้วยอะไรเงี้ยฮะปกตินะครับ จากศาลหลักเมืองตรงนี้เดี๋ยวผมไป ไหว้ ศาล พระเจ้าตากสินต่อนะครับ อยู่ติดกันเลย
ไหลลงไปเลยนะ
อ๋อเหรอ
โอเค
เออเอ็นดูนะเนี่ย
ก็ดีมันจะได้ไม่ต้องหก
ใช้น้ำมันตะเกียงก่อนนะครับ โอเคสาธุ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ชื่อว่าค่ายตากสินนะ ก็แค่ข้ามถนนตรงนี้มาเอง ตรงนี้นะ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ห้ามจุดธูปเทียนพวงพวงมาลัยนำไปในศาลได้นะครับ อืม ตรงนี้สามารถไหว้ได้นะครับ หยิบยกไหว้ได้ ยกยกอ่า ไว้เหนือหัว ได้เรียบร้อย
ตัวเรา
วางดีๆขอบคุณครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ